จะเด็กเด็กๆพบกับครูวันอีกแล้วนะคะ ถ้าพบกับครูวันทีไรครูวันก็จะมีเรื่องสนุกสนุกมาฝากเด็กๆเหมือนเคยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ ลูกหมูหนึ่งตัวซ่อนอยู่ในตู้ อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู สองตัว ลูกหมูสองตัวซ่อนอยู่ในตู้ อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู สามตัว ลูกหมูสามตัวซ่อนอยู่ในตู้ อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู สี่ตัว ลูกหมูสี่ตัวซ่อนอยู่ในตู้ อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู ห้าตัว ลูกหมูห้าตัวซ่อนอยู่ในตู้อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู หกตัว ลูกหมูหกตัวซ่อนอยู่ในตู้อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู เจ็ดตัว ลูกหมูเจ็ดตัวซ่อนอยู่ในตู้อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู แปดตัว ลูกหมูแปดตัวซ่อนอยู่ในตู้อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู เก้าตัว ลูกหมูเก้าตัวซ่อนอยู่ในตู้อีกตัวเดินมาดูเป็นลูกหมู กี่ตัวคะเด็กๆเด็กๆนับดีๆนะคะกี่ตัวคะ กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบตัว เด็กๆคะ ในคำคล้องจองของคุณครูกล่าวถึงอะไรคะเด็กๆกล่าวถึงอะไรเอ่ยนึกดีๆนั่นก็คือกล่าวถึงอะไรคะ ใช่เลยค่ะ กล่าวถึงลูกหมูนั่นเอง แล้วเด็กๆทราบหรือเปล่าคะ ลูกหมูมีจำนวนเพิ่มขึ้นทีละกี่ตัวคะเด็กๆ เพิ่มขึ้นทีละกี่ตัวคะ กี่ตัวเอ่ย ถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งตัว แล้วเด็กๆทราบหรือเปล่าคะ การที่เราเอาจำนวนสองจำนวนมารวมกัน เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาสองจำนวนมานับรวมกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกต้องอีกแล้วค่ะเด็กๆ ก็คือการบวกนั่นเอง การบวกก็คือการรวมสิ่งของเข้าด้วยกัน จะแทนด้วยเครื่องหมายนี้เลยค่ะ เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เครื่องหมาย บวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ผึ้ง บินมาสองตัว เด็กๆมาช่วยนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง แทนด้วยเลขอะไรคะเด็กๆ แทนด้วยเลข สอง คือเลขนี้ เลขสองนะคะ ผึ้งบินมาเพิ่มอีกห้าตัว โอ้ บินมาเพิ่มอีกค่ะเด็กๆ บินมาเพิ่มอีกห้าตัว อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า เด็กๆมาช่วยกันนับผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แทนด้วยเลขอะไรคะเด็กๆ แทนด้วยเลขอะไรนะ เลขห้า คือเลขนี้เลยค่ะ นี่เลย รวมผึ้งทั้งหมดที่บินมา เราจะแทนด้วยเครื่องหมายบวกแบบนี้เลยค่ะ รวมผึ้งทั้งหมด เรามาดูกันนะคะว่าผึ้งบินมารวมกันทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆมาช่วยกันนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รวมทั้งหมดกี่ตัวคะ กี่ตัวนะ พูดดังๆ เจ็ดตัวนั่นเอง นี่เลย เจ็ดตัว ดังนั้น สอง บวก ห้า เท่ากับ เจ็ด คุณครูใส่เครื่องหมายเท่ากับ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายมากเลย เยี่ยม คุณแม่ไปตลาดไปซื้อแอปเปิลมาสี่ผลค่ะเด็กๆ เด็กๆมาช่วยกันนับแอปเปิลนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทนด้วยเลข สี่ คือเลขนี้เลยค่ะ คุณแม่ไปซื้อแอปเปิลมาเพิ่มอีกสองผล ไปซื้อมาเพิ่มอีกสองผลนะคะเด็กๆ ซื้อมาเพิ่ม เด็กๆมาช่วยกันนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง แทนด้วยเลข สอง คือเลขนี้ค่ะ รวมแอปเปิลทั้งหมด เราจะแทนด้วยเครื่องหมาย บวก เด็กๆคะ เรามาดูกันนะคะว่าแอปเปิลทั้งหมดที่คุณแม่ไปซื้อมา มีกี่ผล มาช่วยกันนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวมแอปเปิลทั้งหมดมีกี่ผลคะเด็กๆ กี่ผลคะ หกผลนั่นเอง และแล้วคือเลขหกแบบนี้นะคะ ดังนั้น สี่ บวก สอง เท่ากับ หก คุณครูใส่เครื่องหมายเท่ากับ หก เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พี่ไปซื้อมังคุดมา ห้าผลค่ะ เด็กๆคะ มาช่วยกันนับมังคุดนะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แทนด้วยเลขอะไรคะเด็กๆ แทนด้วยเลข ห้า คือเลขนี้เลยค่ะ นี่เลขห้าเป็นแบบนี้นะคะ พี่ซื้อมังคุดมาเพิ่ม มาเพิ่มอีกค่ะเด็กๆ มาเพิ่มอีกสามผลค่ะ มาดูนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีกสามผล เด็กๆมาช่วยกันนับเลยค่ะ มาช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สามแทนด้วยเลขอะไรคะ แทนด้วยเลข สาม เลขสามคือเลขนี้เลยนี่ แทนด้วยเลขสามนะคะเด็กๆรวมมังคุดทั้งหมดเราจะแทนด้วยเครื่องหมายบวกนี่เลยค่ะ เด็กเรามาดูกันนะคะว่ามังคุดที่คุณพี่ไปซื้อมารวมทั้งหมดมีกี่ผลมานับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็กๆรวมมังคุดที่พี่ไปซื้อมากี่ผลคะ กี่ผลนะ แปดผลก็คือเลขนี้เลยค่ะแปดผล ดังนั้น ห้า บวกสามเท่ากับแปดคุณครูใส่เครื่องหมายเท่ากับ ถูกไหมคะ เยี่ยมมากไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆเข้าใจวิธีการบวกเลขแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะครูวันจะพาเด็กๆไปบวกเลขโดยที่ไม่มีรูปภาพนะคะเด็กๆเด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆเรามาดูกันนะคะ แปด บวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆให้เด็กๆสังเกตตัวเลข เห็นไหมคะ แปดบวกสาม เลขอะไรคะเด็กๆที่มีค่าน้อยที่สุดให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา เลขอะไรคะเด็กๆเลข สามเด็กชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วเลยค่ะ แบบที่เด็กๆถนัดนะคะสามนิ้วแบบไหนนะ หนึ่งสองสามแบบนี้ใช่ไหมคะสามแล้วเด็กๆสังเกตตัวเลขที่เหลือคือเลขที่มีค่ามากเราจะนับต่อจากเลขที่มีค่ามากนะคะนั่นก็คือเลขแปด แปดนะคะ แปดแล้วแปดแล้ว แปดแล้วอะไรคะ เก้า สิบ สิบเอ็ดคำตอบคือ สิบเอ็ดดังนั้นแปดบวกสามเท่ากับ สิบเอ็ดนั่นเองนี่เลย โอ้ยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยม ห้าบวกหกเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆให้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะที่ตัวเลข ตัวเลขอะไรมีค่ามากและตัวเลขอะไรมีค่าน้อย เด็กๆดูก่อนนะคะ เรามาดูตัวเลขที่มีค่าน้อยกันก่อนนะคะ เลขอะไรที่มีค่าน้อยคะเด็กๆเลข ห้า ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาเท่ากับเลขห้านี่เลยค่ะห้า เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นเด็กๆมาสังเกตนะคะเลขที่มีค่ามากก็คือหก ให้เด็กๆนับต่อจากหก หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆห้าบวกหกเท่ากับ สิบเอ็ดนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปเลยค่ะเด็กๆสี่ บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเด็กๆสังเกตดูที่ตัวเลขดีๆนะคะเลขที่มีค่าน้อยนั่นก็คือเลข สี่ ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาเท่ากับสี่ แบบไหนคะสี่ชูขึ้นมาสี่แบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่แน่ใจให้เด็กๆนับนิ้วก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆดูนะคะเลขอะไรมีค่ามากคะเด็กๆเลขดูดีๆนะคะเลขห้า ให้เด็กๆนับต่อจากห้านะคะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้าคำตอบคือ เก้าเพราะฉะนั้น สี่บวกห้าเท่ากับ เก้าเก่งมาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเพื่อเป็นการทบทวนการบวกเลขคุณครูมีแบบฝึกมาให้เด็กๆทบทวนกันด้วยนะคะให้เด็กๆหยิบแบบฝึกเล่มสีเขียวแบบนี้นะคะ มีชื่อว่าฟังพูดอ่านเขียนเรียนสนุกกับคณิตศาสตร์สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงหก ปี แล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบ เอ็ด เห็นไหมคะเด็กๆ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด หน้าเล็กมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กดูให้ดีๆนะคะ บวกได้จากการช่วยกัน โดยให้เด็กๆนับจำนวนคนในแต่ละข้อ ไปรวมกับตัวเลขที่กำหนดให้ แล้วเขียนคำตอบลงในวงกลมนะคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ แปด บวกกับอะไรนะ ถึงจะได้สิบ เด็กๆก็นับภาพจำนวนคน แล้วก็เขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างหน้า เห็นไหมคะ ในตัวอย่างมีคนกี่คนคะเด็กๆ มีสองคน เราก็จะเขียนเป็น สองบวกแปด เท่ากับสิบ เด็กๆเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ในข้อสองและข้อสาม เด็กๆทำเองเลยนะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของครูวันอีกแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะครูวันขอตัวไปให้อาหารปลาก่อนนะคะ เด็กๆที่อยู่ข้างหลังคุณครูค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย